If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
ทุกท่านนะครับ เรากำลังจะไปวัด Narita ซังนะครับ ก็ออกทางรถไฟมาแล้วก็ ขึ้นแท็กซี่ไปเลยขี้เกียจเดินนะ
<laughs> Yeah, boy.
สตาร์ท500 เยนเหมือนกันนะครับ ประมาณกิโลนิดๆเนาะก็ ไปเดินเล่นแถวๆ Narita กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูปะ ตอนนี้นะฮะเราก็ลงแท็กซี่มาที่ Narita ซังแล้วเรียบร้อยนะครับแท็กซี่ก็500 เยนนะครับก็ นาทีเดียวถึงถ้าใครขี้เกียจเดินกิโลนึงจากสถานีรถไฟก็นั่งแท็กซี่มาได้นะครับแป๊บเดียวเนาะแล้วก็มาเดินเล่นดูที่ Narita กันว่ามีอะไรบ้างนะฮะไป นี่นะครับมันก็จะมีร้านเครื่องรางของขลังอยู่ที่หน้าร้านด้วยนะแล้วก็บอกได้เลยว่าซื้อง่ายมากอ่ะเดี๋ยวหันกล้องให้ดู
เป็นตัว
นี่ มีภาษาไทยครับ ปี ชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่เรียบร้อยฮะ หรือจะเป็นตัวข้างบนก็มีนะนี่ชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ สกุลละกา
Nice.
อีกละเดสกะ
どれですか？ 500円。うん。
ここ500。
ก็ราคาไม่ได้แรงมากก็
それ着物、
ประมาณสัก 500 800 1,000หมายถึงเยนนะ
着物。
ก็อันละ100อันละ200หรือว่าอันละ300แล้วแต่ว่าอันเล็กอันใหญ่นะฮะก็ลงมาสายมูกันได้นะฮะอ่ะไปเดินกันต่อ ด้านในก็มีให้เป็นการไหว้ขอพรด้วยนะครับซึ่งเราเข้าไปถ่ายด้านในไม่ได้แต่เอามาบอกได้ว่าข้างในก็จะแบบอลังการมากห้อยระยะซ้ายขวาเป็นทองและด้านในเป็นแบบดำๆแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้มาขอพรเพื่อสายมูโดยเฉพาะนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับ
และนี่ก็เป็นภาพแผนที่ของภายในพื้นที่ของวัด Narita นะฮะซึ่งมีพื้นที่นะครับให้เที่ยวชมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากหลังโบสถ์ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่หลังโบสถ์นะฮะ
มีแบบว่า รูปปั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามที่อยู่บนวางบนก้อนหินเนาะ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับ เห็นไหม อาจจะเป็นสีเดียวกันนะแต่แบบ มีศิลปะด้วยแล้วก็แบบมีความขลังอยู่ในตัวด้วยนะ ถือว่าแบบ ใช้ได้เลยนะเข้ามานี่แบบ รู้สึกมีพลัง
<laughs> Yeah, boy.
ยอดนะเดี๋ยวเล่นในวัด Narita สั่งต่อนะฮะไป
จุดถัดไปนะครับ เราก็เดินขึ้นไปบนเขาหลังวัด Narita ซังนะครับ จะพบนะครับโคเมียวโดะศาลาหลักนะฮะสมัยยุคเอโดะที่เก่าแก่และสวยงามนะครับ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงครับ ก็จะเจอกับเจดีย์แดงเฮวาไดสูง 5 ชั้น สามารถถ่ายรูปได้นะครับ
อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ภายใน ป่าหลังวัด Narita นะฮะซึ่งนะครับภายในป่าเนี่ยบอกได้เลยว่า มีความสดชื่นร่มเย็นมากแล้วก็มีน้ำตกเล็กๆเนี่ยภายในป่านี้ด้วยนะฮะ มาวัด Narita เดินเข้ามาข้างหลังวัดเพื่อที่จะมาเข้าป่า หรือว่าขึ้นมาบนภูเขาเพื่อที่จะมาดูวัดได้เลยนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวไล่ถ่ายให้ดูทีละนิดนะเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยไป ร้อนๆต้องมากินมัทฉะนะฮะนี่เอาไอติมหยอดเข้าไปในอันนี้แล้วก็ กดลงมาเป็นมัทฉะ ม้วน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 นะครับ ไอติมหนึ่งก้อนนะแล้วก็แค่กดลงมาแล้วก็ม้วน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 ง่ายมาก แล้วก็มาเป็น แบบนี้ ให้ <laughs> โอเค ไอติมมัทฉะ เค็มเจียมจนเข้มข้นสุดๆ
ว่าเขาทำชานมมาเขาจะไม่ใส่นอกจากว่าเป็นแบบ อย่างเงี้ยจะใส่น้ำตาลมาให้เลยใช่ไหมเขาจะให้ใส่น้ำตาลเองเงี้ยก็ต้องใส่น้ำตาลเอง
ชื่นใจอากาศร้อนๆนะชื่นใจมากๆเลย
แก้เลี่ยนเลยนะชาเขียวอ่ะ
อันเนี้ยโคตรดีอ่ะไม่ขมเลย
ชาเขียวของแท้
กินแล้วแก้เลี่ยนเมื่อเช้าอ่ะ
ชาเขียวของแท้
กินมัทฉะ มัทฉะไม่ขม
อ้าว
ชอบมัทฉะ
ดีมาก <laughs>
Yeah, boy.
กินคนเดียว อร่อยยอดเลยไปต่อ อ่ะเราเดินเล่นข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนเขาแล้วนะครับเจอร้านขนมก็เป็นร้านขนม ใหญ่ที่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็น่าจะเป็นร้านที่มันเป็นของฝากเนาะมันจะมีทั้งข้างล่างก่อนขึ้นมากับข้างบนเหมือนกันนะครับก็คือจะมี2ร้านอ่ะก็ซื้อร้านไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามีขนมอะไรบ้างนะฮะไป
ร้านใหญ่
อันนี้น่าจะเป็นขนมที่เป็นไฮไลท์นะครับนี่ดูจากรูปตรงนี้ เป็นเหมือนโมจิแล้วก็มีถั่วอยู่ตรงนี้นะฮะก็อันละ150ใช่ไหมอันเนี้ยอันละ150อันละ150แต่มันมีสามอันแบบเนี้ยสามอันแบบเนี้ยครับ สามอันแบบเนี้ย450เป็นเซ็ต แต่ถ้าใครอยากได้เป็นแบบว่า packaging ดีๆจะมี packaging อย่างนี้ อันนี้10อันจะแพงกว่าเพราะว่ามันจะมี packaging ห่ออยู่นี่เห็นไหมดูใกล้มันจะมี Gold Award อยู่ด้วยแสดงว่าขนมอันเนี้ยน่าจะเป็นที่แบบว่าเขาเรียกว่า ขึ้นชื่อ นะครับตามนี้ต่อ แล้วก็จะมีขนมแบบนี้ครับ แตงโมแต่มาทำเป็นวุ้น ไง มีอะไรเนี่ยเหมือนว่านหางจระเข้หรือเจลลี่เนี่ยเอามาทำเป็นวุ้น เยอะไปหมดเลยเนี่ยอันนี้เอามาทำเป็นวุ้นสามารถแปลงเป็นเขาเรียกว่า โอท็อปได้นะฮะมีอะไรอีกมีอะไรอีก <coughs> เอ้ยมีขนมไหมนี่ มีขนมรูปกองเนี่ยเห็นไหมลายกองเป็นแบบนี้ กองที่เขามาตีเนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกองเขามาตีเห็นไหม เนี่ยที่เขามาตีทำเป็นรูปกองอย่างนี้ เชฟ นี่ถือว่าสุดยอดนะ เยี่ยมเลยนะฮะและเดี๋ยวพาไปดูรอบๆว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูปะ ทุกคน อันนี้มันเป็นร้านขายเกาลัด นะ แล้วก็เพิ่ง <laughs> เคยเห็นใช่ไหม เพิ่งเคยเห็นว่า อีเมล็ดเกาลัดที่เรากินเนี่ยรูปร่างหน้าตาจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบไหน นี่ จริงๆว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้ นี่เป็นขนๆแล้วก็ข้างในก็จะมีเม็ด ซึ่งอันนี้เม็ดใหญ่มากเลยนะเนี่ย เม็ดใหญ่มาก เพิ่งเคยเห็น
นี่ไง
เพิ่งเคยเห็นว่าเม็ดเกาลัดมันจะคล้ายๆเป็นเงาะซ่อนลูก แกะออกมาแล้วก็เอาเม็ดเกาลัดไปคั่วเนาะ ที่นี่ก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะหมดเลยเนาะอ่ะไปดูกันต่อปะ
สำหรับการเที่ยว Narita นะครับเมืองที่ใกล้สนามบินนะฮะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัด Narita นะฮะชุมชนต่างๆนะครับอาหารการกินอย่างเช่นข้าวหน้าปลาไหลนะครับหรือว่าขนมต่างๆนะรวมถึงการเดินช้อปปิ้งต่างๆที่ Narita นะครับก็มีให้ทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็แวะเวียนกันมาได้นะครับที่ Narita นะฮะสำหรับ EP นี้ Go-With-Aunn-Monn ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ